แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 13 กุมภาพันธ์ 2567 มีความคืบหน้าสำหรับการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะ มติครม.ล่าสุด 13 กุมภาพันธ์ ส่งหนังสือขอความเห็นหน่วยงานเศรษฐกิจปมเดินหน้านโยบายแจกเงินดิจิทัล 10,000 บาท ให้ตอบกลับปปช. 8 ข้อเสนอแนะทำได้ทำไม่ได้ภายใน 90 วัน ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ แหล่งข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.นะคะได้อัปเดตว่าที่ประชุมครม.วันนี้ยังไม่มีวาระรับทราบข้อเสนอแนะ 8 ข้อ เพื่อป้องกันการทุจริตเกี่ยวกับนโยบายรัฐบาลกรณีการเติมเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทของสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างรอบรรจุเข้าสู่การพิจารณาตามวาระและจะเร่งเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.เพื่อรับทราบต่อไปนะคะโดยแหล่งข่าวได้แจ้งว่าเนื่องจากขั้นตอนตามกฎหมายภายหลังหนังสือข้อเสนอแนะ 8 ข้อเรื่องเงินดิจิทัล 10,000 บาทจากปปช.ถึงมือรัฐบาลแล้วสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีหรือสลค.ต้องขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น กระทรวงการคลังสำนักงานสภาพัฒนาการเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช.หรือสภาพัฒน์สำนักงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกาธนาคารแห่งประเทศไทยหรือธปท.และนำความเห็นมารวบรวมเพื่อตอบกลับไปยังปปช.ว่าสามารถปฏิบัติตามข้อเสนอแนะของปปช.ได้หรือไม่ข้อใดทำได้หรือข้อใดทำยังไม่ได้ หรือข้อใดทำไม่ได้เพราะสาเหตุอะไรพร้อมระบุเหตุผลประกอบภายในระยะเวลา 90 วันพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญหรือพรป.ว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตปี 2561 มาตรา 32 ของปปช.เป็นเพียงการเสนอแนะ ให้ความเห็นแต่ไม่ใช่คำสั่ง จึงต้องขอความเห็นจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อตอบกลับไป ทางนี้คณะกรรมการนโยบายโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตบอร์ดดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะได้มีหนังสือเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องประชุม ในวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2567 นี้และนี่คือความคืบหน้าล่าสุดสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทโดยจะต้องตอบกลับ 8 ข้อเสนอแนะจากปปช.ว่าทำได้ทำไม่ได้ภายในระยะเวลา 90 วันเพราะฉะนั้นเราจะต้องตามติดแจกเงิน 10,000 บาทกันต่อไปเรื่อยๆนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ไปกดซะแชร์ข่าวเล่าเรื่องอัปเดต 13 กุมภาพันธ์ 2567